สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Welcome to เมียฝรั่ง Tukta in USA. Enjoy!
อยู่บ้านเลี้ยงลูกนะคะ อยู่บ้านกับลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้ Tukta จะพาท่านผู้ชมชมผลไม้อยู่หลังบ้านหรือว่าอยู่ ว้าว ว้าว อะไรลูก เออ that's happy ชมลูกพีชหรือว่าลูกแพรนะคะ กับแอปเปิลอยู่บ้านก่อนนะคะ
ในขณะที่ลูกๆ Tukta กำลังเล่นอยู่เนาะค่ะเนาะ Tukta กะสิพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งต้นพีชหรือว่าลูกพีชว่าเขาสุกพอได้เก็บไปเนาะค่ะ แล้วก็ Tukta สิพาท่านผู้ชมไปส่องเบิ่งสวนน้อยๆของ Tukta นำเนาะค่ะเนาะก็ส่องเบิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะว่าปีนี้สวน Tukta บ่งามค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปส่องเบิ่งลูกพีชนำกันเลยค่ะ ว่าพอได้เก็บไป
โอ้ท่านผู้ชม ต้นบวบนะคะ เนี่ยสงสัย Tukta ต้องเอาเมล็ดไว้เก็บพันธุ์แล้วค่ะโอ้ท่านผู้ชม ต้นใหญ่ยาวมึงเนี่ยใหญ่ยาวจริงๆนะคะ เนี่ย เอาหมากระโดดเข้ามาตามแล้ว โอ้ย ไปใส่กับอะไรคุณน้องหมาตาม ดูค่ะท่านผู้ชมบวบลูกใหญ่มากใหญ่ยาวค่ะ สควอชนะคะ ฝรั่งสควอชก็คือฝรั่งบวบหรือว่าฝรั่งมะอึนะคะ โอ้ยมึงเนี่ยหน่วยใหญ่ใหญ่ท่านผู้ชมฝุ่นอยู่ฝุ่นก็เต็มอยู่เดี๋ยวสิไปท่ายให้เบิงมึงเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเต็มอยู่ มันแก่แล้วค่ะ เก็บกินบ่ทันดอกค่ะมึงเนี่ยเสียดายค่ะแช่เอาเก็บไปแช่ไว้ในช่องฟิตแล้วค่ะ ตัดตัดแล้วก็อันใส่ถุงแช่ไว้ช่องฟิตไว้ถ้าอ้อมปีหนาไว้ถ้าอ้อมหนาหนาวเนาะค่ะเนาะมันก็เต็มช่องฟิตแล้วค่ะ ตู้ช่องฟิตก็เต็มหมดแล้วค่ะเลยบ่มีทีเลยเลยปล่อยไปเลยตามเลยค่ะ ไปถาเอาเม็ดมันเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็บักพริกเด้อค่ะ ปลูกไว้ ที่แปลมาจากอาเมดท่านผู้ชมนอกนั้นตายเมิดค่ะ เพราะหยังเพราะว่ากระต่ายมากินค่ะ เรากะจักกระต่ายจักกระรอกแล้วก็โตเม่นอีกค่ะโตเม่นตัวใหญ่ๆนะคะ มันสิมักมุดเข้ามาทางใต้ดินค่ะ มุดเข้ามาใต้รั้วเนาะค่ะเนาะแล้วมันก็สิมากิน มันบ่ได้กินเม็ดแบบนี้ดิค่ะ มันกัดกินเคิงต้นเลยเนี่ยค่ะ เดี๋ยว Tukta ก็สิเก็บพริกสุกไปไว้แซ่ช่องฟรีซไว้ถ้ากินหนาหนาวน้ำเนาะค่ะเนาะพาท่านผู้ชมชม สวนแบบน้อยๆเนาะค่ะเนาะน้อยๆหกๆเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งลูกแพรลูกแอปเปิลนะเนี่ยค่ะบักพริกก็หน่วยงามงามท่านผู้ชมผลผลิตปีนี้บ่ได้หยังเลยค่ะ Tukta กับบ้าแต่น้ำเฮ็ด YouTube น้ำหญ้าขึ้นเต็ม วันนี้ <laughs> จักลูกชาย Tukta จักน้องหมาเนี่ยค่ะมายำเต็มเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยแต่ว่าเดี๋ยว Tukta สิเก็บบักพริกนี่นำค่ะไว้แช่แข็งไว้กินหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะก็พอได้กินอยู่ค่ะท่านผู้ชมอันหน่วยนี่สุกแล้ว เนี่ยค่ะ เต็มเลยท่านผู้ชม ลูกพีชหลายหลายปีนี้ หน่วยนี่หวานอยู่ที่ท่านผู้ชมหน่วยน้อยก็หวาน ย้อนว่า Tukta สิมาเก็บเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตอน Tukta เก็บ Tukta สิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวมันบ่ทันได้สุกค่ะแต่ว่าใกล้แล้ว เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเด็ดมาสองหน่วย เดี๋ยว Tukta สิพาไปเก็บอยู่ป่าอามิชนำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แฟนว่าสิไปเก็บอันอยู่นำอามิชเฮ็ดหยังของเจ้าของก็เต็มต้นอยู่ Tukta ก็เลยว่าสิไปเฮ็ดวิดีโอให้แฟนขับเบิ่งนำ เนี่ยนี่คืออยู่บ้าน Tukta เด้อค่ะเนี่ย ท่านผู้ชมมันดกมันหลายอีหลีดิปีที่แล้วนะบ่ขึ้นท่านผู้ชม คือแฟน Tukta นะเล่าตัดกิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าตัดกิ่งมันสิได้ดกบ่ขึ้นตั้ง2 ปี บัดปีนี้เนาะขึ้นเต็มเลยท่านผู้ชม เบิ่งเนี่ยเพิ่นตัดกิ่งบ่เป็นเนาะโอ้ยหน่วยนั่นคือจังมันสิสุกแล้วท่านผู้ชม Tukta บ่ได้ตะกร้ามานำเดี๋ยวสิเด็ดให้เบิ่ง เอาท่านผู้ชมมันดกอีหลีเด้นี่แหมเบิ่งแล้วก็มีอัน ฮอยหมากฮอยแมงอีหยังดอกค่ะมากินนี่เดี๋ยว Tukta สิเด็ดเอาที่หลัง อย่าปาดหน่วยใหญ่ก็มีท่านผู้ชมเนี่ย โอ้ยข่อยอ่อนซ้อนมึงเนี่ยผุนหน่วยใหญ่ใหญ่ เก็บลูกพีชอยู่บ้านเด้อค่ะนี่บ่ทันได้เก็บ เอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งซื่อนี่เบิ่งท่านผู้ชมเห็นบ่ กับเบิ่นบ่มั่นใจว่ากระต่ายหรือหยังมากินเห็นบ่เนี่ยท่านผู้ชม มันอยู่ต่ำเนาะ เบิ่งเนี่ย ห้อยเขากินท่านผู้ชม เขากัดกินพี่ปาดเบิ่งเนี่ย กัดกินขึ้นมาฮอดเทิงพี่ เบิ่งเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย เขากัดกินเขาแหนกินเบิ่งแน่ Tukta บ่แน่ใจว่าเป็นโอ้ I see I see กระต่ายกระรอกท่านผู้ชม นึกออกแล้ว กระรอกกระรอก นึกออกแล้วค่ะกระรอก เนี่ยค่ะ อุ้ย เขาก็มากินสุยางสุแนวแบบว่าบ่ได้เอาแนวค้ำขึ้นค่ะท่านผู้ชม เบิ่งในท่านผู้ชม วิดีโอนี่เก็บแตะลูกพีชกันแล้วเนาะนี่เนาะเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งเดี๋ยวต่อไปสิมาเฮ็ดคลิปเก็บลูกพีชให้เบิ่งแล้วก็สิพาไปเก็บอยู่ ป่าอามิชนำเนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าสิไปเก็บทันบ่อยู่อามิช ยันแม่นเขาเก็บก้อนหมดแล้วล่ะ เสียงเครื่องบินตึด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 มาอีกแล้วท่านผู้ชม ปู๊เบิ่งแน่นี่ไหมหลายหลาย เครื่องบินตึดตึดมาอีกแล้วหันจะเห็นบ่เห็นเด้อนั่น อุ้ยสองเครื่องเลยท่านผู้ชม สองเครื่องช่วงนี้เขามีกิจกรรมคล้ายๆว่ากิจกรรม ให้เด็กน้อยเรียนหรือว่าหัดขับเนาะค่ะเนาะ เบิ่งท่านผู้ชมหลายอีหลีเด้เบิ่งแน่ อุ้ยไก่สิได้เก็บแล้วเดี๋ยว Tukta สิเอาบันไดมาปีนเก็บ ต้นนี้ก็คือสิบ่ได้เอาบันไดปีนหรอกค่ะเพราะว่ามันอยู่เตี้ยมันอยู่ต่ำ เต็มเลยเบิ่งแน่พุ่น ดกอากลากอยู่ท่านผู้ชมอ่อนซ่อน เบิ่งแน่ ที่จริงพันธุ์นี่มันต้องเป็นพันธุ์หน่วยใหญ่ๆเด้ท่านผู้ชม เนี่ย บุ้ยเต็มเลยท่านผู้ชม อุ้ยหน่วยนี่สิเด็ดสะไดนอนี่ เอาไว้ให้มันสุกจักน้อยนึงท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ โมเมนต์สุกจักน้อยนึงมากัน <laughs> พวกอันกระรอกมากินหมดก่อนซะเนาะเนาะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม หลายเอาอีหลีอ่อนซ่อน ปกติ ทุกปีบ่ค่อยหลายปานนี้ ทุกปีนะสิหน่วยใหญ่ๆ Tukta เพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยค่ะ กิ่งมันหักเนาะค่ะเนี่ยโว้ มันดกหลายท่านผู้ชมมันเลยหัก เนาะเนี่ย บ้านเฮาสิแม่นบักม่วงเนาะ รสชาติมันสิคล้ายๆบักม่วงค่ะ บักม่วงส้ม เนี่ยท่านผู้ชมเต็มเลยวุ้ยเบิ่งแน่ ดกคักดกแน่อ่อนซ้อน น้องหมาแล้วก็อัน อยู่แถวๆนี่ล่ะโอ้ หมาเอามาเลี้ยงเด้อค่ะหมาเขาเจ้าจ้างเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ ปลาต้นปลาแก่นตะวันท่านผู้ชม ปลาแก่นตะวันมันหลาย Tukta ปลูกไว้ล้อมหัวล้อมห้าวอยู่ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆอยู่แถว USA ก็บอกเด้อค่ะแจกฟรีทุกปี มันหลายแห้งเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือตอนต้นใหญ่เด้อค่ะ เบิ่งนี่ท่านผู้ชม อันนี้ก็มันสิเป็นรุ่นพวกหน่วยน้อยๆสีเหลืองเด้อค่ะเขาจะเอาว่าเอาไปต้ม เพชรเป็นเครื่องดื่ม คล้ายๆแบบ อีหยังล่ะเขาเจ้าเอิ้นบ่แม่นตาก็จำบ่ได้ว่ามันอีหยัง คนสเปนิชเขาเจ้าสิมักเฮ็ดกิน เนี่ยค่ะหน่วยน้อยมันก็เต็มอยู่ท่านผู้ชมอีกต้นหนึ่งแล้วค่ะ ดกดกเออ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ อันพันธุ์นี่มันสิเป็นพันธุ์หน่วยน้อยๆเหลืองๆเนี่ยค่ะมันดกอีหลีมันกองลงเบิ่งนะว้ายท่านผู้ชม พุ่นน่ะป๊าด ดกอีหลีเด้ พุ่นแหม ว้ายท่านผู้ชมนี่มันดกหลายจะว่าก้านหักอีกแล้วเนี่ย ก้านหักก้านแตกขนาดก้านใหญ่ๆได้เห็นบ่ค่ะห้อยแตกดินี่ตาเด้อค่ะเด้อเบิ่งเด้ท่านผู้ชม ดกดกเบิ่งเด้ มันถืกแสงแดดมันก็เลยแนมบ่ค่อยเห็น ท่านผู้ชม คลิปนี้มันสิยาวเนาะพาเบิงแตะลูกพีชก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเนี่ย Tukta สิกินให้เบิงเดี๋ยววิดีโอหน้า Tukta สิพาเบิงลูกแพรกับหมากแอปเปิลเนาะค่ะเนาะอยู่สวนหลังบ้าน Tukta นี่เองค่ะเนี่ยค่ะสิกัดกินหน่วยนี่ให้เบิงคิดว่าคงสิบ่แมงเนาะค่ะเนาะแซ่บท่านผู้ชมแซ่บแซ่บแซ่บว้าวเผ็ดมันสีคล้ายบักม่วงแล้วค่ะเด้อคล้ายบักม่วงเหลืองแซ่บหวานบ่เสียเที่ยวเลยท่านผู้ชมโดยอีก2 มื้อ 3 มื้อ Tukta สิมาเก็บเนาะค่ะเนาะสุดยอดสุดยอดบ่แม่งค่ะบ่แม่งเดี๋ยวคลิปนี้ Tukta ก็ขอจบไปซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Tukta กับครอบครัวนี่ด้วยค่ะเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้า Tukta ก็บ่แน่ใจว่าสิเป็นอีหยังเสียวมานำเสนอท่านผู้ชมเนาะอาจสิพาไปเก็บอยู่ป่าพีชอยู่อามิชหรือว่าอาจสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งลูกแพรเนี่ยค่ะลูกแพรบ้าน Tukta พาส้มสวนเล็กๆบ้าน Tukta ก่อนเนาะค่ะนะอันนี้ก็คือลูกพีชอยู่สวนหลังบ้าน Tukta เองเด้อค่ะเก็บสดๆให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าเนาะค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Thank you for watching. You're super fast. Okay, can you say bye bye? Thank you for watching. Russia here, Christiana.
Bye bye. Thank you for watching.
See you guys next video.
See you guys in the next video.
Bye bye.
Bye bye.